สวัสดีค่ะ ช่อง Sukanya Travel England นะคะ ท่องเที่ยวทำกินในถิ่นอังกฤษค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้นะคะยายอ้อยกับลุงแอนดี้ก็จะพาพี่น้องไปเที่ยวที่ Stamford นะคะ ตอนนี้อากาศก็มีแสงแดดนะคะ ลุงแอนดี้เป็นคนขับรถให้ค่ะ นี่ค่ะ สวัสดี darling hello can say hello ป๊าป๊า
สวัสดีครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ
เอ่อจากบ้านยายอ้อยไปที่ Stamford นะคะ ก็ใช้เวลาขับรถประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ไปบนเส้นทาง เอ วัน นะคะพี่น้อง เป็นทางด่วนที่ไปลอนดอนนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องวันนี้นะคะยายอ้อยอยู่ที่ Stamford นะคะยายกับลุงแอนดี้มาที่ Stamford นะคะลุงแอนดี้ถ่ายวิดีโออยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันนะคะ
Speak English.
Okay, today we take you to the Stamford. Okay, we go to see. Okay, how beautiful. Okay, go ค่ะ I'm here. ไปกันเลยนะคะ
เดี๋ยว ยายกับลุงแอนดี้ก็จะพาพี่น้องเดินไปในใจกลางเมืองนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปด้านล่างนี้นะคะ บ้านเมืองที่นี่สะอาดมากค่ะพี่น้อง
Andrew. Hello. <laughs> Good morning. Yeah. มีบ้านนี้สวยมากเลยพี่น้อง
Made of oak beams there.
นี่ค่ะ
Oak.
โอ้ yeah oak tree เลยปะปะ
Yeah.
อันนี้น่าจะทำจากไม้โอ๊กนะคะ สวยมากเลยพี่น้องดู เก่านะคะ แต่ว่าสวย
Stamford ก็อยู่ในภาคมิดแลนด์ตะวันออกนะคะพี่น้อง แล้วก็จะอยู่ใน ส่วนของ Lincolnshire นะคะ บ้านเรือนที่นี่ก็จะสร้างด้วยหินนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านเรือนผู้คนอยู่นะคะ นี่ค่ะ ยังไม่ถึงใจกลางเมืองนะคะพี่น้องเนี่ยค่ะ ตอนแรกยายอ้อยคิดว่าเป็นโบสถ์แต่ลุงแอนดี้บอกไม่ใช่ เป็นบ้านเรือนผู้คน แล้วก็สร้าง เอ่อประมาณร้อยห้าสิบกว่าปีแล้วนะคะ ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินกันไปเรื่อยๆนะคะ
Church like Andrew right?
Church of All Saints, yes.
โอ้ นี่ก็เป็นโบสถ์นะคะพี่น้องเนี่ยนะคะ สวยนะคะ ดู
วันนี้ก็จะมีลมแรงหน่อยนะคะพี่น้อง
สวยมากเลยค่ะ ลุงแอนดี้เดินไปแล้ว
บริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นใจกลางเมืองแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไปรษณีย์ค่ะ สร้างด้วยอาคารนะคะ อาคารที่เป็นหินนะคะ
เดี๋ยวเราจะข้ามตรงนี้นะคะ โอเคปะ cross here โอเค เดี๋ยวเราข้าม
Got that?
Stamford อันนี้ก็คือป้ายเหมือนป้ายหลักเมืองบ้านเขานะคะ พี่น้อง แล้วก็อยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ ตรงนี้ก็จะมีร้านค้าขายของนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็น center เป็น center อะไรสักอย่างนะคะ ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกนะคะว่าตรงไหนไปไหนนะคะ รอบๆก็จะมีผู้คนมานั่ง เอ่อ ช้อปปิ้งตากแดดอะไรอย่างนี้นะคะ
ที่เห็นสูงๆนี่ก็คือหอนาฬิกานะคะพี่น้องค่ะ สวยเลยค่ะ
Music, some music. Give me some. <laughs> Andrew, give me some. ฮะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นแผนที่นะคะพี่น้องเนี่ยค่ะ ค่ะ Welcome to Stamford. Okay. ร้านกาแฟ เนี่ยนะคะ ผู้คนก็มาท่องเที่ยวกันนะคะ Hello. Show you hello. You there? Okay.
Make you change your mind. We have to find a way.
And do happy นะคะ
We're lost.
อันนี้ก็ Oh, it's not lost, we stayed on. Okay. เราจะเดินตรงไปอย่างเดียวนะคะ
Lost. Sea salt, Cornwall.
Okay, can we go to see?
Yeah, it's not a charity shop though.
But it look beautiful dress. อันนี้ก็ร้านร้านขายเสื้อผ้านะคะ Cornwall. It look beautiful dress, Andrew.
Is it? All this.
นี่ก็จะมีร้านอาหารนะคะ อันนี้ยายอ้อยน่าจะน่าจะอยู่ในตัวเมืองนะคะ อันนี้ What is Thai <laughs> Green Thai with แกงอันนี้ก็มีอาหารไทยนะคะพี่น้องนี่ค่ะ โอ้ มีแกงเขียวหวาน มีแกงเหลือง แกงเดะแกง แกงเผ็ด
Should we buy some?
สเต็ก beef มัสมั่นโอ้ นี่นะคะ มีอาหารไทยด้วยค่ะ โอ้ No.
Should we try one?
No.
Take it home. Cook it.
No.
No, why?
I can cook.
You can't cook.
<laughs> No.
Look, it's all in the freezers, look.
Oh, you take away เลย No, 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 I don't want, no.
Yeah, take it home and cook it. It's Thai.
ลุงแอนดี้บอกว่าให้ซื้อไม่เอาดีกว่า แกงเองดีกว่า
Proper Thai food, not like that rubbish you cook.
No. อันนี้ก็จะสแกนดิเมสแกนดิเมเนีย Coffee House อันนี้ก็ร้านกาแฟนะคะ ส่วนใหญ่ก็ ก็จะเป็น
Don't have any money. Only bank cards.
Take care. อันนี้ก็เป็นห้องสมุดนะคะ Public
ใกล้ๆบริเวณนี้ก็จะมีโบสถ์นะคะ แล้วก็มีการ ฝังศพของชาวคริสเตียนนะคะ ที่เสียชีวิตไว้นะคะ ก็จะอยู่บริเวณนี้ด้วยค่ะ ยายก็เห็นร้าน Charity Shop แล้วก็ขอแวะนิดนึงนะคะพี่น้อง ไปกันเลยค่ะ
Lovely Andrew look.
ถ้าคนชอบเอ่อช้อปปิ้งนะคะ หรือว่าชอบดูสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะคะ ยอยก็แนะนำให้มาที่ Stamford นะคะ มีโอกาสก็แวะมาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปกันเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็จะอากาศดีหน่อยนะคะ พี่น้องก็จะมีแสงแดดนะคะ ผู้คนก็จะมานั่งที่ร้านกาแฟหรือว่าที่ผับอะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะเห็นได้ว่าผู้คนมีความสุขนะคะ ที่ที่ได้เจอแสงแดดนะคะ เดี๋ยวยายกับลุงแอนดี้ก็จะไป เอ่อที่จอดรถนะคะ แล้วก็ไปชมบริเวณใกล้ๆที่จอดรถกันค่ะ
แอนดรู อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าเบตเตอร์เลตนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวก็จะดูโม Okay, so we go. Okay, and we go to the car. Next time we come again. เขาก็
Look. Beauty shop, look.
Haircut เลย อันนี้ก็จะเป็นร้าน
No.
beauty shop นะคะพี่น้อง Okay, so we go the close today. Okay, we go.
Hong
Hello.
Hong Kong.
อันนี้ก็สร้างตั้งแต่ปีหนึ่ง
Old Fellows Hall.
พันเจ็ดสิบแปดแล้วนะคะพี่น้อง เก่าแก่มากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปข้างบนกัน
Sweet and sour.
โอเค so right.
ที่ Stamford นี้นะคะ ก็จะมีภาพยนตร์หลายเรื่องเลยนะคะ ที่มาถ่ายทำที่นี่นะคะ พี่น้องนี่ค่ะ ยายก็เคยไปเที่ยวมาหลายที่แล้วนะคะ พี่น้องแต่ชอบที่นี่มากค่ะ คือเออเหมือนเมืองในนิยายเลยนะคะ คือมันสะอาดนะคะ
Basement เนี่ยนะคะ ก็จะมีห้องใต้ดินอย่างนี้นะคะ พี่น้องเนี่ยค่ะเออแต่ย้อยไม่ได้อยากอยู่นะคะ
Castle House. So that goes like that.
เออ
It's not straight, is it?
Yeah, the gate, yeah. อันนี้คัสคัส Castle House นะคะโอ้ Yeah, I see they have the basement ป๊าป๊า Hello. Hello everyone. Hello.
เห็นดู นี่นะคะ เขาก็จะแบบตกแต่งบ้านแบบ I think they build the house before the have the road เลยป่ะปะ Yes.
That's right.
Yeah. เขาจะสร้างบ้านก่อนสร้างถนนนะคะยายอ้อยคิดว่านะคะ
Well,
เขาก็น่า
I don't know anything.
มีเนี่ยเดี๋ยวค่ะอินแดโอเคค่ะลุงแอนดี้ก็เริ่มเสางาบงาบแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ เขาทาหินทั้งนั้นเลย ก็จะทำจากหินทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้ ถ้ามองลงไปตรงนี้ก็จะเป็นบ้านเรือนผู้คนอีกข้างล่างนะคะ พี่น้องดูสิ โอเคป๊าป๊า cross quickly เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นบ้านเรือนผู้คนอีกข้างล่างนะคะ ก็จะมีถนนลงไปนะคะ We can go to see ป๊าป๊าโอเค เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นบ้านเรือนผู้คนจริงๆนะ
บ้านเรือนผู้คนน่าอยู่มากเลยนะคะพี่น้องดูค่ะถนน ปูด้วยหินทั้งนั้นเลยค่ะ บ้านก็สร้างด้วยหินนะคะ
เห็นอะไรไหมคะ นี่นะคะ ดอกวิสทีเรียสวยๆยายอ้อยชอบมากเลยอะ นี่นะคะ ถ้ามองไปข้างบนก็จะเป็นบ้านเรือนผู้คนอย่างนี้นะคะ สะอาดสะอ้านมากเลยอะ สวยมากเลยอะ ทางนี้ก็จะเป็นบ้านนะคะ พี่น้องเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นบ้านเรือนผู้คนแบบก็จะสร้างตามระดับเนินเขานะคะ ก็จะ ถ้ามองลงไปข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถนนก็จะปูด้วยก้อนหินนะคะป๊าป๊า this this the this the this the main road from the rock เลย ถ้ามองไปข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ยายชอบมากเลยบ้านนี้อ่ะ โอ้ สวยมาก King Mill Lane นะคะ เนี่ยค่ะ
มันสวยอย่างเงี้ย ดูดิ วันนี้แอนดี้หายไปแล้ว <laughs> Hello Andrew good morning. Okay good morning บ้านนี้สวยนะคะ พี่น้องดูสิ ว้าว Andrew well house Andrew good morning เขาก็จะมีชั้นใต้ดินด้วยนะคะพี่น้อง นี่นะคะ
นี่นะคะคือความสวยงามนะคะของบ้านเรือนผู้คนนะคะที่มีการตกแต่งนะคะ สวยจริงๆค่ะ เป็นเนินเป็นที่ลุ่มนะคะ โค้งงออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวยค่ะ
นี่นะคะ กลีบดอกไม้ปลิวร่วงเลยนะคะ นี่นะคะ ถ้ามองไปข้างบนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ สวยมากเลยอ่ะ I not feel you Andrew You walk after me. Lovely Lily lovely place. Look Andrew Wisteria. Daddy did you see? บ้านนี้ก็มี wisteria นะคะ พี่น้องดูสิ ว้าว สวยมาก ไปกันเลยค่ะ Papa did you see wisteria beautiful house Wow When I can get it like this Andrew นี่นะคะ ถ้าเดินขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นแบบนี้นะคะพี่น้อง
ข้างล่างก็จะเป็นบ้านเรือนผู้คนอีกอีกชั้นหนึ่งนะคะ เออ มันสวยดีเนาะ
ตอนนี้ก็ถึงที่จอดรถแล้วนะคะ พี่น้อง ย้อยกับลุงแอนดี้ก็ต้องขับรถกลับบ้านแล้วค่ะ อีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ถึงจะถึงบ้านนะคะ
ค่ะพี่น้อง สำหรับวันนี้นะคะยายอ้อยกับลุงแอนดี้ก็จะขอ ลาพี่น้องกลับบ้านไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปเที่ยวกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ